สวัสดีครับทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Burning Monster Gaming ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นซึ่งเวลานี้ก็ใกล้จะหมดรอบของเมอร์รี่บินแล้ว โอเค ไม่มีเสียเวลาละ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอาละครับทีนี้ เอาละ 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 ผมว่ามึงคงไม่เกลือนะเว้ย มันจะมาหาไม่ได้แล้ว กูขอร้องนะ กูขอนะ กูขอนะ สักตัว เมอรี่นะ เมอรี่นะ โอ้โห ไอ้ไม้ตามมาหากู แม่งทำกันได้ โอ้โห ไม่ตกแล้ว รีบรีบรีบแล้ว อุ้ย กูรีบแล้ว โอ้โห ไอ้พเด ไอ้บ้าพเดจรอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูขอร้อง เมอ เออรี่บีน เมอรี่บีน เมอรี่บีน โอ้ สาหัสเหลือเกิน โอ้ ไม่ตลกแล้ว หืม สาหัส สาหัส สาหัสครับ จังแม่งแล้ว กูไม่วางแม่งแล้ว อืม ไอ้เหี้ย กูไม่วางแม่ง เรียบร้อยครับ ไร้ธาตุอีกแล้ว พอแล้วครับ โอเค หมดเรียบร้อย กูดบาย ไอ้ไม้ เฮ้ย ไม่ใช่ กูดบาย เมอรี่ เหี้ย ใครแม่งเกลือสาหัสกว่าผมอีกบ้าง หายแล้ว อายพี่ อุ๊ย โอ้โห แม่ง โอ้ สกัดยูนิตบิน เจอ งั้นแหละครับ นี่แหละ เขาเรียกว่าคนดวงห่วย ห่วยแม่งจนสิ้นปี มึงคิดดู ใครแม่งจะดวงห่วยแม่งขนาดนี้วะเนี่ย วงการ เอ้ย แม่งทำกูเกิน แล้วกูก็ยังไปก๊อปคำพูดเขาอีกเนาะ เออ ช่างมันช่างช่างมัน ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีโชคมีลาภตลอดเวลา ดวงมึงต้องไม่เกลือแบบมึงนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนดวงดีความสุขและช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ไวรัสระบาด มึงก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเปิดกาชาก็เปิดให้เป็นด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ เออ ตายตายตาย คลิปนี้ไม่ผ่านกันตัดต่อนะ ขี้เกียจ แต่ขอให้ทุกคนมีความสุข อุกนะครับ อ้ายอย่างว่านะเนาะเปิดไม่ได้คงดวงหมดไปกับ สองตัวนี้แหละเออ หมดไปแล้วก็ ผมว่าโอเคก็ขอบคุณนะครับ ตายเลยเรา โอเคมึงจะปิดคลิปจริงปะเนี่ย โอเคปิด